สวัสดีครับ ผมต้อมกระชายดำครับ เป็นคนเหนือนะครับ เป็นคนเชียงใหม่ ผมเนี่ยไปทำธุระที่พะเยามา ระหว่างทางที่ผมกลับจากพะเยามานะครับ กลับเข้ามาเนี่ยจากพะเยาออกแม่ขะจานแล้วจะมาถึงดอยสะเก็ดนะครับ ระหว่างทางที่ผมขับรถมาเนาะตรงบริเวณหมวดการทางดอยสะเก็ดนะครับ มันมืดๆเลย จากจากทางโป่งกูมมาครับ ถึงหมวดการทางเนี่ย ด้านข้างมันจะมืดเลย อาหางตาผมอะไปเห็นคนคนหนึ่ง เขาเดินมาคนเดียวนะครับ แล้วก็เขาก็เดินจูงรถนะครับ ดันรถอะดันรถอยู่ข้างทางนะครับ แล้วก็เปิดไฟขอทางไว้นะครับเนาะแล้วก็มันมืดมาก ผมก็คือช่วงนั้นน่ะเฮาเบรกมาได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นทางทางลิงเนาะทางชัน ผมก็ในระหว่างที่ผมขับรถมาเนี่ย ผมก็นั่งคิดอยู่ในใจแล้วว่าเฮ้ยแล้วไอ้น้องเนี่ย มันจะไปยังไงมันจะมันจะกลับยังไงใครจะช่วยมันเกือบกิโลเกือบสองกิโลอะแล้วมันก็มีจุดยูเทิร์นขอกลับไปดูมันหน่อยเถอะ ก็เลยทำการกลับรถครับเพื่อตามขึ้นไปดูน้องคนนี้ก็คือน้องไออุ่นนี่แหละครับ ผมเนี่ยเจอน้องไออุ่นเนี่ยสองทุ่มประมาณสองทุ่มถึงสองทุ่มสิบนาทีนะคราวนั้นน่ะ แกจอดรถแล้วล่ะ เพราะว่าแกบ่ไหว เพราะว่าแกแกดันรถมาไกลแล้วนะครับมาตั้งแต่แม่ขจานนะครับ จนมาถึงดอยสะเก็ดเนี่ย เส้นทางหลายสิบโลนะครับ จนยางแกเนี่ยบี้แบนไปหมดแล้ว คือบาสามารถขี่ได้แล้ว บาสามารถนั่งทับรถได้แล้วนะครับไปทำการจอดรถนะครับ เข้าไปหาน้องแก แล้วก็เลยเอาน้องแกเนี่ย ขึ้นรถผม แล้วเอารถน้องแกไปที่สันติธรรม เพื่อไปหาร้านเปลี่ยนยางครับ เพราะว่ารุ่งเช้าอีกวันหนึ่งอ่ะน้องแกจะต้องไปทำงาน ผมก็เลยตัดสินใจว่า ถ้าไปส่งแกที่บ้านมันก็จะไปจบเนาะก็เลยว่ารถแกต้องขี่ได้ภายในคืนนี้ ก็เลยยกรถจากดอยสะเก็ดเข้าไปในตัวเมืองครับที่สันติธรรม จากจุดที่ผมเจออ่าน้องไออุ่นนะครับ ที่ผมรับแกขึ้นรถมาเนี่ย แล้วผมยกรถน้องแกไปหาร้านอ่าเปลี่ยนยางที่สันติธรรมในตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยระยะทางอยู่ที่ประมาณ สามสิบกว่าโลเกือบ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 สี่สิบกว่าโล ที่ยกรถน้องแกเข้าไปที่สันติธรรม เพื่อทำการเปลี่ยนยางครับ